ในตอนนี้นะครับโปรเจกต์ใหม่ที่ใหญ่ที่สุดของการตรวจจับนิวทริโนก็ได้เริ่มเดินเครื่องแล้วนะครับจูโน่หรือว่าเจียงเหมิน Underground Neutrino Observatory แค่ชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าอยู่ที่จีน จูโน่นะครับเป็นหอสังเกตการณ์นิวทริโนใต้ดิน อยู่ลึกประมาณ 700 เมตร ตั้งอยู่ที่อำเภอไคผิง จังหวัดเจียงเหมิน มณฑลกวางตุ้งนะครับทางตอนใต้ของจีน ตัวหอสังเกตการณ์เป็นทรงกลมขนาดใหญ่ เส้นผ่านศูนย์กลาง 35 เมตร ข้างในบรรจุของเหลวที่ไวต่อแสงกว่า 20,000 ตัน แล้วที่ผนังของตัวหอก็จะมีphotomultiplier จำนวนมากทำหน้าที่ตรวจจับแสงที่เกิดขึ้นเมื่อนิวทริโนชนกับอะตอมในของเหลว ในปัจจุบันนะครับ เรายังไม่รู้ว่ามิวออนนิวทริโนหรือว่าทาวออนนิวทริโนนะครับ ตัวไหนเนี่ยมีมวลมากกว่ากัน เราเรียกปัญหานี้ว่า Neutrino Mass Ordering นะครับ และเป้าหมายของโครงการจูโน่ก็คือแก้ปัญหา Neutrino Mass Ordering นี้นะครับ และอีกหนึ่งปัญหานะครับคือการตรวจสอบว่านิวทริโนเนี่ยเป็นอนุภาคมายอรานาหรือไม่นะครับ หรือมันคือการถามว่านิวทริโนและปฏิอนุภาคของมันนะครับ เป็นอนุภาคชนิดเดียวกันหรือไม่นะครับจูโน่คาดว่าจะใช้เวลาในการเก็บข้อมูลประมาณ 6 ปีนะครับ เพื่อให้มีผลการทดลองที่มากพอ และมีความสำคัญในทางสถิตินะครับ และในโครงการนี้นะครับ ก็ได้มีนักฟิสิกส์จากไทยเข้าไปร่วมทำงานด้วยเช่นกันนะครับ การก่อสร้างหอสังเกตการณ์นะครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2015 และติดตั้งทุกอย่างจนแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม 2024 และเมื่อ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็ได้เริ่มเก็บข้อมูลแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ